สพรเจ็ดอุบลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด เทศบาลนครอุบลราชธานีเร่งเคลียร์ถนนหลังน้ำลด คณะเกษตรศาสตร์ม.อุบลเตรียมจัดงานเกษตรอีสานใต้ปี หกหก ม.ราชภัฏอุบลจัดกิจกรรมแสดงละครเรื่อง The Little Prince ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง เห็นโลก เห็นความคิด เห็นความฝัน เห็นความรัก ความห่วงใย เห็นความใส่ใจ เห็นความสำเร็จ สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวัสดิ์ทิศค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมเพชรสร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เยี่ยมและให้กำลังใจการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ อุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี โดยนางพรศิวลักษณ์ผิวสะอาด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี พร้อมนำทีมเจ้าหน้าที่และผู้รับการฝึกจำนวน สี่ ทีม รวม สามสิบ คนช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนอุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบไฟฟ้าภายในบ้านของผู้ที่ได้รับความเสียหายหลังน้ำลด ได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมไฟฟ้าจากหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี รวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ให้บริการณชุมชน มั่นคงหนึ่ง บ้านเบญจมาศ ตำบลเจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีน้ำลดลงทางเทศบาลนครอุบลราชธานีเร่งดำเนินการฟื้นฟูถนนที่ถูกน้ำท่วมเป็นเวลานานให้กลับมาใช้การได้อีกครั้งค่ะ รวมไปถึงการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้กลับมาสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว ที่ถนนเลียบแม่น้ำมูลชุมชนกุดปาขอตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนายพงศักดิ์มูลสารรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีได้นำเจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีนำรถฉีดน้ำกวาดทำความสะอาดถนนสถานที่พักอาศัยและกำจัดขยะที่ลอยมากับน้ำเพื่อให้สามารถใช้ถนนเส้นนี้ในการสัญจรไปมาได้ สำหรับถนนเลียบแม่น้ำมูลชุมชนกุดปาคอเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมมากกว่าหนึ่งเดือนเนื่องจากเป็นพื้นที่ใกล้แม่น้ำมูลประกอบกับลักษณะของพื้นที่เป็นแก้มลิงทำให้เป็นที่เก็บกักน้ำพอน้ำเอ่อล้นก็ส่งผลกระทบต่อถนนหนทางตัดขาดไม่สามารถสัญจรไปมาได้เมื่อน้ำลดก็เกิดโคลนตมและขยะผักตบชวาที่ลอยมากับน้ำทับถมบนพื้นผิวการจราจร นายพงศักดิ์มูลสารรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นการเปิดเส้นทางที่น้ำเพิ่งลดอีกทั้งยังมีการตรวจดูความเรียบร้อยด้านไฟฟ้าสาธารณูปโภคต่างๆก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเทศบาลนครอุบลราชธานีในการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกำลังเจ้าหน้าที่วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีกำลังพลจากกองบิน ยี่สิบเอ็ด ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีก็ได้แสดงความห่วงใยทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ประสบภัยได้กำชับในการดูแลชีวิตความเป็นอยู่ในทุกๆวันให้ไม่ขัดสนซึ่งมีครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกว่า ห้าพัน ครอบครัวซึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการเร่งดำเนินการให้พี่น้องประชาชนกลับมาสู่สภาวะปกติได้โดยเร็วที่สุด คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเตรียมจัดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดโคกหนองนาศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาเกษตรยั่งยืน สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ชื่อของตำแหน่งซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานเกษตรอีสานใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม วรพงศ์ สุริพัฒน์ โดยมีนายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดุลจันยาเลิศอดุล รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร กล่าวต้อนรับคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อกำหนดการจัดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายใต้แนวคิดโคกหนองนาศาสตร์พระราชา เพื่อพัฒนาเกษตรยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ความรู้และความก้าวหน้าทางการเกษตร ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ให้แก่เกษตรกร นักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจ และเพื่อเผยแพร่ผลงานของมหาวิทยาลัยในด้านการเรียนการสอน การวิจัย การบริการชุมชน และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมการประกวดผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เกษตรพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น การสาธิตการฝึกอบรมเกษตรกรให้มีทักษะวิชาชีพการเกษตรที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน การสนับสนุนเผยแพร่กิจกรรมกลุ่มเกษตรกร และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน และเพื่อเผยแพร่ให้สังคม เล็งเห็นความสำคัญของการเกษตรต่อการพัฒนาของประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องมีการพัฒนาคนและองค์ความรู้เพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะการทำงานในสถานการณ์จริง ดอกเตอร์นรินทร์บุญพราม คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ และที่ปรึกษาและเลขานุการคณะกรรมการดำเนินงานเกษตรอีสานใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กล่าวว่า คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้เริ่มจัดงานเทคโนโลยีเกษตรเพื่ออินโดจีน มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จากนั้นได้มีการจัดงานเกษตรอีสานใต้ และงานเกษตรแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่องจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สิบสาม ครั้ง และการจัดงานในครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ สิบสี่ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สิบ วัน สิบ คืน ณ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ภายใต้แนวคิดโคกหนองนาศาสตร์พระราชาเพื่อพัฒนาเกษตรยั่งยืน ภายในงานกำหนดให้มีกิจกรรมการออกร้านของหน่วยงานราชการนิทรรศการของภาควิชาการต่างๆในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยมากกว่า สามสิบ หน่วยงาน และผู้ประกอบการภาคเอกชนมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ราย มีการอบรมพัฒนาทักษะเกษตรกร และผู้ประกอบการเป็นต้น ซึ่งภายในงานยังจัดให้มีการสาธิตและฝึกอบรมทักษะวิชาชีพทางการเกษตรสมัยใหม่ ตลอดจนการประกวดแข่งขันผลผลิตทางการเกษตร กิจกรรมการประกวด และการแข่งขันทักษะทางการเกษตร และกิจกรรมการแสดงต่างๆการจัดนิทรรศการหน่วยงานในสังกัดมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นิทรรศการการออกร้านแสดงเทคโนโลยีทางการเกษตรของภาคเอกชน และนิทรรศการของหน่วยงานราชการ อาทิเช่น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงสาธารณสุขเป็นต้น
คณะทำงานนะครับของคณะเกษตรนักเรียนนักศึกษานะครับได้มาเรียนรู้กันตรงนี้ นะครับและยังไงก็ขอภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะการจัดงานเกษตรอีสานใต้นะครับในส่วนที่จัดงานรวม
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดกิจกรรมแสดงละครเรื่อง The Little Prince ที่ชั้นสอง อาคารฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สามสิบสอง เอ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลเอกนิรุตเกษสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมการแสดงละครภาษาอังกฤษ เรื่อง The Little Prince พร้อมทางให้โอวาทแก่นักศึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นเรศขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครูอาจารย์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อาจารย์สอนภาษาต่างประเทศ และนักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เข้าร่วมกิจกรรมสำหรับการแสดงละครภาษาอังกฤษเรื่อง The Little Prince ทำการแสดงโดยนักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยการแสดงนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวรรณกรรม เพื่อการสอนภาษาอังกฤษ โดยอาจารย์ดอกเตอร์อัญชลีแสงทองทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษามีโอกาสแสดงความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยเฉพาะทักษะด้านการฟังและการพูดผ่านการแสดงละคร และให้นักศึกษาเกิดกระบวนการเรียนรู้ในการทำงานเป็นทีม
And said,
Subject.
Well, how can you call me a subject if you never seen me before?
Of course, so that may I see you better. It's contrary to etiquette to yawn in the presence of the king. I forbid you to do so.
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งขายออก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณขายออก สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ราคาน้ำมันดีเซล สามสิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบห้า บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบห้า บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีเมฆบางส่วน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสองนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวี รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ